สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคย คลิปนี้แอดก็มีคอมเมนต์ของชาวเอเชีย ที่ได้พูดถึงนัดที่ทีมชาติไทยสามารถตามตีเสมอและเอาชนะอินโดนีเซียไปได้ด้วยการดวลจุดโทษ ซึ่งก็เป็นแชมป์สมัยที่ สิบหก ของทีมชาติไทยนะครับ แต่เกมนี้อินโดนีเซียเองก็ถือว่าเล่นได้ดีมากๆ ซึ่งออกนำไทยไปก่อน สอง ประตูต่อศูนย์ แต่อินโดก็มาโดนนาทีบาปครับ คือนาทีสุดท้าย นาทีสุดท้ายจริงๆนะครับ เหลือ ห้าสิบเก้า วินาที ทีมไทยก็ยิงไล่มา แล้วก็เหลืออีกประมาณ สามสิบ วินาที มูฮัมหมัดอุสมันมูซาก็มายิงประตูตีเสมอ สอง ประตูต่อสอง ทำให้ต้องต่อเวลาพิเศษ และก็ต้องดวลจุดโทษกันในที่สุด แต่ทีมชาติไทยครับก็สามารถดวลจุดโทษเอาชนะอินโดนีเซียไปได้ ห้า ประตูต่อสามซึ่งเป็นผลทำให้คว้าแชมป์สมัยที่ สิบหก แบบยากเย็นเอาเหลือเกินนะครับสมัยนี้ ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะครับว่าชาวเอเชียก็ได้ดูแมตช์นี้เหมือนกัน ส่วนคอมเมนต์จะเป็นยังไง แอดก็ได้นำมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ มาเริ่มกันที่เมนต์แรกกันเลยดีกว่านะครับ เมนต์แรกเลยได้บอกว่า ทีมฟุตซอลไทยยังแข็งแกร่งที่สุดในอาเซียน พวกเขายังคงรักษาแชมป์ไว้กับพวกเขา แต่ผมภูมิใจกับทีมชาวอินโดนีเซีย พวกเขาจะเอาชนะทีมไทยได้ในอนาคต อินโดนีเซียก็มีดีนะครับ อินโดนีเซียเองก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยม ถือว่าเป็นชุดที่ดูดีเลยในอนาคตนะครับ มาต่อที่เม้นต์ต่อมาเลยนะครับ ได้บอกว่า ไทยแลนด์ไม่เพียงแต่แข็งแกร่งสุดในอาเซียนเท่านั้น แต่พวกเขาคือทีมแกร่งระดับสูงของเอเชีย จากแฟนบอลเกาหลีใต้ แฟนบอลเกาหลีใต้ก็มานะครับ ก็ได้ชมเกมนี้เหมือนกัน มาต่อที่เม้นต์ต่อมาเลยนะครับ ได้บอกว่าถึงแม้จะมีผู้เล่นมากมาย แต่ไทยแลนด์ยังคงความแข็งแกร่ง เม้นต์ต่อมาครับกล่าวว่าโชคไม่ดีของอินโดนีเซีย ถ้าเรายังนำ สองศูนย์ จนจบ แต่ไทยไม่ยอมแพ้และยิง สอง ประตูในนาทีสุดท้าย แต่ยังไงก็ยินดีกลับประเทศไทยด้วย ถ้าใครได้ดูแมตช์นี้จริงๆจะเป็นแมตช์ที่ตื่นเต้นมากนะครับ คือมันยิงได้นาทีสุดท้ายก็ยิ่งตื่นเต้นเข้าไปอีกนะครับ ดูแล้วก็ดีใจมากๆเลยแอดก็ได้ดูเกมเมื่อวานนี้ มาต่อที่เม้นต์ต่อมาเลยนะครับ ได้บอกว่าไทยแลนด์คือระดับท็อปของเอเชียอย่างแท้จริง ร่วมกับญี่ปุ่นอิหร่าน จากแฟนบอลอิหร่าน แฟนบอลอิหร่านก็มานะครับ ซึ่งทั้งสองทีมนี้แข็งแกร่งทั้งคู่นะครับ ญี่ปุ่นกับอิหร่าน เม้นต์ต่อมาครับก็ได้กล่าวว่า ขอแสดงความยินดีกับไทยอินโดนีเซียและเวียดนาม ที่ผ่านเข้ารอบเอเชียนคัพฟุตซอลปีหน้า ก็ได้ สาม ทีมแล้วนะครับ ที่ได้ไปเล่นฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย ก็มีไทยอินโดและก็เวียดนาม คืออันดับหนึ่ง อันดับสอง และก็อันดับสามนะครับ มาต่อที่เม้นต์ต่อมานะครับ ได้บอกว่าอุสมานมูซาคือผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม คนนี้ต้องบอกว่าเป็นเดอะแบกของทีมชาติไทยเลย ในทัวร์นาเมนต์นี้เป็นเดอะแบกเลยนะครับ คือยิงไป สิบเอ็ด ประตู ก็ถือว่าเยอะพอสมควร เม้นต์ต่อมาครับได้กล่าวว่าประเทศไทยทำได้ดีมาก ขอแสดงความยินดีกับพวกเขาและทีมอินโดนีเซียด้วย ยกระดับมากขึ้น เม้นต์ต่อมาครับ แมตช์สุดท้ายที่น่าตื่นเต้นที่สุดเท่าที่เคยดูมา อย่างกับเอลกลาซิโก้ในอาเซียน ปฏิเสธไม่ได้นะครับ ก็มันสุดยอดจริงๆ คือมันจริงๆนั่นแหละ มาต่อที่เม้นต์ต่อมาครับได้บอกว่า ไทยกับอินโดไปลุยฟุตซอลเอเชียนครับ ภูมิใจทั้งสองทีม แมตช์นี้แสดงสปิริตได้เต็มที่ มาต่อที่เม้นต่อมาครับ ที่สุดของอาเซียนคือไทยแลนด์ เม้นต่อมาครับ top สามเอเชียคืออิหร่าน ญี่ปุ่น และไทยแลนด์ เม้นต่อมาครับ แพ้ทั้งฟุตบอล แพ้ทั้งฟุตซอล ผู้เล่นที่มีคุณภาพ มาต่อที่เม้นต่อมานะครับ ได้บอกว่าไทยแลนด์คือที่สุด อินโดคือราชาแห่งรองแชมป์ จริงๆ อินโดก็ได้แต่รองแชมป์นะครับ คือฟุตบอลก็ได้รองแชมป์ ฟุตซอลก็ได้รองแชมป์ อินโดก็น่าจะเป็นเจ้าแห่งรองแชมป์นะครับ มาต่อที่เม้นต่อมาเลยนะครับ ได้บอกว่ายินดีกับ สาม ทีมอาเซียนที่ได้เข้าร่วม เอ เอฟ ซี ฟุตซอล สองพันยี่สิบสอง ประเทศไทยคือทีมที่ดีสุดแน่นอน เม้นต่อมาครับ ขอให้โชคดีไทยแลนด์ในเอเชียนครับ เม้นต่อมาครับ เป็นความพยายามที่ดีมากอินโดนีเซีย เม้นต่อมาครับ ไทยแลนด์ยังคงครองราชาแห่งอาเซียน ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ และเม้นสุดท้ายครับที่นำมาให้ชมกันในคลิปนี้นะครับ ก็ได้บอกว่าไทยแลนด์คือตัวแทนเอเชียที่จะไปสร้างผลงานบนเวทีโลก ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวเอเชียส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ที่แอดนำมาให้ชมกัน ซึ่งก็ยังมีอีกหลายๆคอมเมนต์ แต่คอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็ชื่นชมอินโดนีเซียกับไทยเนี่ยแหละครับ เพราะว่าเป็นเกมนัดชิงที่ค่อนข้างมันเลย ยิงได้นาทีสุดท้ายอินโดเองก็เหนียวมากๆ คือเหนียวตั้งแต่ต้นเกมจนถึงจะจบเกมอยู่แล้ว แต่ก็พลาดให้กับไทยนะครับ ไทยก็ดีมากๆเลย ก็เป็นแชมป์สมัยที่ หก ของทีมชาติไทยนะครับ ส่วนผู้เล่นยอดเยี่ยมของทัวร์นาเมนต์นี้ก็เป็นมูฮัมหมัดอุสมันมูซาที่ยิงไปถล่มทลายครับ สิบเอ็ด ประตู ก็ทำให้ทีมชาติไทยได้ผ่านเข้ารอบไปเล่น เอ เอฟ ซี ฟุตซอล สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศคูเวต ยังไงก็ต้องส่งกำลังใจเชียร์ทีมชาติไทยไปด้วยกันนะครับ ทั้งฟุตซอลทั้งฟุตบอล ซึ่งอีกไม่กี่เดือนก็น่าจะมีการแข่งขันฟุตบอลแล้วนะครับ ก็ต้องตามเชียร์กันต่อไป ส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ หากชอบการนำเสนอคอมเมนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับคอมเมนต์แฟนบอลคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ